Hey Ross, sauce it up.
Pull up in a ride, yeah, painted with some decals. I ain't never stopped, can't be trusting any females. Gotta show
สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Botsa Chanel X1 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire Max ในคลิปที่ 2 แล้วนะครับ คลิปFree Fire ในคลิปแรกผมนะครับที่เริ่มเล่น Free Fire ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะเสียงเบามากเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยมาเล่นแบบเล่นใหม่นะครับ เล่นแก้ทัวร์ใหม่นะครับ แต่ ผม มาครั้งนี้ผมอาจจะมาเชิญเพื่อนดูนะว่าเขาเล่นไหมครับ นะครับ ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะ ทำคลิปนะครับ ผม ไปเล่นกันมาแล้วตาหนึ่งนะครับ แล้วพอดีเขาแอด เพื่อนมานะครับเนี่ยครับ ผมก็เลยจะ ลองเชิญเขาไปดูนะครับเนี่ยครับชื่อตามนี้เลย ผมจะ ลองแอดเขาไปดูนะครับ เดี๋ยวครับ ว่าเขาจะเล่นกับผมหรือเปล่านะครับ นี่หรือเปล่า เขาอยู่ในเกมนะเสียดาย โห หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้อีกเช่นเคยนะครับ ใช่ไหมผม <coughs> อยู่ในเกมอีก เดี๋ยวผมหาสมาชิกดีกว่านะครับ แล้วผมหาลองเชิญดูนะครับ ไม่รู้เขาจะ ให้ผมเล่นด้วยหรือเปล่า ก็ลองดูนะครับ ลองเชิญดู อุ๊ย อ้าว อะไรอ่ะ อ๋อ เขาไม่มานะครับ ไม่เป็นไรครับ ลองเชิญดู นะครับ ผมจะลองหาดูนะครับ คนนี้เชิญไปไม่ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มทีมสักตาหนึ่งก่อนแล้ว อีกตาหนึ่งผมจะมา สุ่มแบบ ลูก แชทโลกนะครับ <laughs> แชทโลก ไปแล้วเราสุ่มเล่นทีมแบบทีม 4v4 กันดีกว่านะครับ 4 จัดระดับนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะ อาจจะไม่ตัดคลิปนะครับ ไม่ตัดต่อนะครับ อาจจะแบบ ให้ดูกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ตัดนะครับ แล้วผมก็ นะครับ มาครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ กำลังโหลด ก็อภัยด้วยนะครับโทรศัพท์ผมช้าไปหน่อยนะครับ ครับเราซื้อ XM8 ไม่ใช่ G18 นะครับ XM8 มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นะครับ ซ้ายมีคนแน่เลย นี่ไงตรงกลางมาแล้ว เอ้า ทำไมถอยหลังไปอย่างนั้นน่ะ เน็ตไม่ดีหรือ ระวังนะเพื่อน หลังเพื่อนระวัง ไปปุ๊บปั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 ๊บ
First blood.
กระสุนหมด กระโดดเข้าไปชาร์จเลยผม
Double kill.
สวยมากโอ้โหชนะเฉย ชนะเฉยนะครับโอ้โห ถ้าคลิปนี้เสียงอาจจะเบาอีกก็ต้องขออภัยอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่า ผม ไม่มีไมค์พูดนะครับ พอดี เพิ่งมาได้ทำคลิปนะครับ ที่ว่างสำหรับสปอนเซอร์นะครับก็ได้นะครับ <laughs> นี่ครับรอบสองเราก็ซื้อเป็น UMP ไปนะครับ ใช่หรือเปล่า ชื่อ UMP หรือเปล่าปืนนี้ ผมก็เล่นอย่างเดียวนะครับผมไม่ค่อยจำชื่อปืนสักเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วย ถ้าไม่ถูกใจหลายๆคนนะครับ มีคนไปซ้ายคนหนึ่ง ข้างหน้าเราคนหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเราคนหนึ่ง เขาไม่ยอมออกมาเลยเว้ย ถ้าผมเข้าไปผมอาจจะตาย นี่ไง
First blood.
นี่ไงเขาดักอยู่ตรงนี้ ยุงก็เยอะมากเลยครับ เขาวิ่งวนทำไมอ่ะ ปุ๊บ ปั๊บ กด skill ไป ทำอะไรจังหวะเอ้าติดด้วยอีก ทำจังหวะนี้เดี๋ยวชุบกัน เพราะเราล้มไปหนึ่งคนแล้วเอ้า ปั๊มยาก่อนจังหวะนี้
Double kill. Triple kill.
วีรบุรุษนัดสุดท้ายนะครับ <laughs> โอ้โห วีรบุรุษนัดสุดท้ายจริงๆนะครับเมื่อกี้ รอบนี้เราก็จะ มาซื้อหมวกซื้อเกราะซื้อไอวอลนะครับ ซื้อ ระเบิดแล้วพวกนี้ไปนะครับซื้อเกราะไปนะครับ เราจะไม่ซื้อปืนแล้วนะครับเพราะว่า ปืนเรายังอยู่ ครบนะครับ ไป ลุยกันต่อ ผมจะอ้อมขวาไปดีกว่านะครับ เพราะว่าปืนนี้ถ้ายิงไกลๆอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า ยิงไกลๆแล้ว damage น้อยมากนะครับ ต้องยิงแบบระยะกลางๆนะครับ ดึงหัวอะไรแบบนี้ครับ แต่ผมก็ดึงหัวไม่เก่งนะครับ ขออภัยคนที่ยิงหัวเก่งๆด้วยนะ แล้วใครที่เก่งยิงหัวก็สอนเข้ามาได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าใครแบบ ยิงหัวเก่งๆนะครับ โอ้ ใครรัดผม
First blood.
สุภาพบุรุษนะสุดท้ายเมื่อกี้ ข้างหน้าผม ข้างหน้า หลบไปได้ อันนี้เราต้องตามนะครับ ปุ๊บ ไม่ปุ๊บแตก ครับ แต่ตัวแตกนะครับ ไม่ใช่หัวแตก <laughs> ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าผมยังไม่เก่งในการ ตัดต่อไม่เก่งในการ ลดเสียงรบกวนอะไรพวกนี้นะครับ ขออภัยด้วยจริงๆครับ ผมไม่เก่ง นะครับ ผมยังไม่เก่งในด้านนี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ รอบนี้รอบที่3นะครับ ใช่ไหมรอบที่3หรือเปล่า เราจะซื้อเป็นลูกซองไปดีกว่า ติดตัวไว้สักกระบอกนะครับ เผื่อเข้ามาใกล้ๆจริงๆครับ เอา UMP ไปน่าจะไม่ไหวแน่เลย ถ้า UMP ไปใกล้ๆนี่ผมว่าไม่น่าไหวแน่เลย เดี๋ยวผม ล้ม
First blood.
ซ้ำไป หลังไอ้วอตัวหนึ่ง อุ้ย นี่ครับ ไง ผมล้มเลยโอ้โห เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนโอ้โห โอเคผมมาแล้วเข้ามาแล้วเพื่อนระวัง เอานะ พี่ล้มโอ้โห นึกว่าจะไม่
Double kill.
โอ้โห นึกว่าจะไม่รอด โอ้โห ได้ก็3อ่ะ ยาก็หมดนะน่าจะปั๊มยา เอาทำไมไม่ตายปั๊มเออนี่ไง
Triple kill.
โอ้แค่บูย่ามาแล้วนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้า แล้วทำไม พอเล่นจบแล้วทำไมพี่ไม่มีท่าทางอะไรอย่างนี้เลยนะครับพอดี ผม เพิ่งมาเล่นได้ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ ผมก็เลยไม่มีท่าทางนะครับแล้วก็พอดีผม เป็นสายฟรีด้วยนะครับ โอเค อุ้ยโก3แล้ว โอ้โห เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะไปหาเชิญทีม นะครับ เราจะไม่สูงแล้วเราไปหาเชิญทีมอีก ในแชทโลกหรือเปล่า นะครับ คลิปที่แล้วนี่ผมไปดูในคลิป วิดีโอตัวเองนะครับเสียงเบามากเลยนะครับ เสียงแบบเบาเบามากๆเลยนะครับ ไง เชิญเขาไปดีกว่า เขาจะมาไหมก็ไม่รู้นี่ เขาจะมาไหมน้อนี่ เฮ้ยใครเชิญมา เฮ้ย ใครนี่ เดี๋ยวเปิดไมค์คุยกับเขาหน่อยนะครับท่านผู้ชม อ้าวอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ จะเปิดไมค์คุยกับเขาหน่อยเขาออกไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ทันได้คุยเลยเขาออกไปแล้วนะครับ ก็จะเปิดไมค์คุยกับเขาหน่อยเขาไปเสียแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเชิญครับ ไปดูนะครับ ผมก็ไม่กล้าเชิญนะครับพวกแรงอะไร heroic rank อะไรพวกนี้ครับ rank สูงผมก็ไม่กล้าเชิญเขานะครับ เพราะบางทีผมเชิญไปแล้ว เดี๋ยวเขาเตะออกนะครับผม แรงยังต่ำอยู่นะครับกลัวจะพาเขาไปแรงตกนะครับ ผมก็ไม่กล้าเชิญเข้าไปนะครับ หาเล่นแบบแรงที่ต่ำกว่าเราหรือว่าเท่าๆเราดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในไอ้นี่ดีกว่า ดูสิดูสิ ดูสิดูสิ เดี๋ยวละโก โห ผม มีแต่แรงสูงๆกว่าผมทั้งนั้นเลยอ่ะผมไม่กล้าเชิญไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะด่าอะไรนะครับ ไม่อยากเชิญไปเฉยๆนะครับพอดี ผมอยากจะ เชิญแรงต่ำๆดีกว่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าจะดูถูกคนที่แรงต่ำกว่าผมนะ ผม อยากเล่นกับเขามากกว่า ถ้าเล่นกับแรงสูงๆนะครับ อาจจะมีตัวตึง ผสมอยู่ในตี้เขาก็ได้นะครับ หรือว่าศัตรูของเราเนี่ย อาจจะมีแต่คนตึงๆนะครับ แล้วฝีมือเราเนี่ยเขาไม่ได้ ดีนะครับ ผมก็เลย ไม่ค่อยอยากจะเชิญเข้ามานะครับกลัวเป็นภาระเขานะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยจริงๆนะครับพอดีผม ไม่เก่งในการตัดต่อลดเสียงรบกวนอะไรผมไม่เก่งจริงๆนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้า ใครเก่งอะไรแบบนี้ก็ แนะนำได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้ล่างเลยนะครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ ผมว่าน่าจะยาวไปแล้วนะครับ ก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแบบ ผมอาจจะมาแบบ เล่นสุ่มทีมกวนๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงนะครับ10ไลค์นะครับ EP ต่อไปผมจะทำแบบแนวกวนๆนะครับ เชิญเพื่อนเชิญคนที่ไม่รู้จักมาแบบ กวนๆพูดกวนๆอะไรจีบสาวอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากดูนะครับ คอมเมนต์กันมาเลยนะครับใต้คอมเมนต์แล้วก็ กดไลค์คลิปนี้ถึง10ไลค์นะครับ และถ้าใครรู้ใครเก่งนะครับ เรื่องการตัดต่อลดเสียงรบกวนอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยมาสอนกันได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมช่อง Botsa Channel ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ